เคยสงสัยกันไหมคะว่าพระแก้วมรกตทำจากหยกอะไร วันนี้โอปอมีคำตอบให้ค่ะ พระแก้วมรกตที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยนะคะ หลายๆคนก็คงเคยเข้าไปกราบที่วัดพระแก้วกันแล้วนะคะ แต่ทราบหรือไม่ว่าพระแก้วมรกตเนี้ยที่เขาบอกว่าเป็นหยกเนี่ยทำมาจากอะไรกันแน่นะคะ วันนี้โอปอก็จะมีคำตอบให้นะคะ นั่นก็คือพระแก้วมรกตเนี่ยแกะสลักมาจากเนฟไพรต์นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมีชื่อสามัญหลายชื่อมากๆ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือเนฟไพรต์แต่ชื่อสามัญเนี่ยจะเรียกตามชื่อที่เป็นแหล่งขุดพบนะคะ ซึ่งขุดพบได้เยอะมากๆเลย ส่วนมากก็จะมาจากประเทศจีนนะคะ แคนาดา รัสเซียนะคะ หรือแม้แต่มาเลเซียก็ยังมีเลยค่ะ ที่พม่าก็อาจจะมีบางส่วนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเล่นนะคะ เยอะมาก อย่างเช่นว่า Canadian Jade นะคะ หยกจีน หยกรัสเซียนะคะ Siberian Jade ก็มีนะคะ ซึ่งเหล่านี้ก็คือให้รู้ไว้เลยว่าเป็นหยกชนิดเดียวกันนั่นก็คือเนฟไพรต์นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเนฟไพรต์เนี่ยเขาจะมีหลายเนื้อคล้ายๆกับหยกพม่าเลย ก็จะมีตั้งแต่ออกทึบนะคะ เนื้อเทียน เนื้อใสนะคะ ส่วนที่นำมาสลักพระแก้วมรกตนี่จะเป็นเนื้อเทียนนะคะ ก็คือแสงส่องผ่านนะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จึงทำให้เวลาที่ถ่ายรูปนะคะ บางมุมก็จะเป็นสีหนึ่ง บางมุมก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เนื่องจากเขาก็เปลี่ยนสีไปตามการหักเหแสงนั่นเองค่ะ ถามว่าหยกเนฟไพรต์เนี่ยเป็นหยกไหม ก็ต้องตอบตรงๆนะคะว่าในทางอัญมณีศาสตร์เนี่ยไม่ได้จัดเป็นหยกนะคะ เขาจัดเป็นหยกอยู่อย่างเดียวก็คือเจไดต์นั่นก็คือหยกพม่า แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณแบบพันสองพันปีอะค่ะ เนฟไพรต์กับเจไดต์ได้ถูกนำมาใช้นะคะ ในราชสำนักจีนเหมือนๆกันนะคะ โดยเนฟไพรต์เนี่ยเขาจะใช้ในงานที่แกะสลักนะคะ อย่างเช่นพวกเครื่องถ้วยชามปิ่นปักผม พระพุทธรูปนะคะ หรือว่าที่ปั๊มที่เป็นชื่อค่ะ ที่แบบว่าแกะสลักแบบเล็กๆยากๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนเจไดต์ก็จะเป็นเครื่องประดับนะคะ ชิ้นใหญ่หน่อยอะไรประมาณนั้น แต่ว่าพอหลังๆนะคะ มีวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์แยกถูกไหมคะ ทำให้ได้รู้ว่าเขามีความแข็ง มีการหักเหแสง มีความเปราะเนี่ยต่างกันนะคะ ก็เลยทำให้เพิ่งมาแยกเนฟไพรต์ออกจากเจไดต์นะคะ ก็คือเป็นคนละชนิดกันเลย โดยทำให้เจไดต์ก็ถือเป็นหยกอย่างเดียวนะคะ ส่วนเนฟไพรต์ก็เป็นหินมีค่าอีกชนิดหนึ่งไปเลยนะคะ ซึ่งหยกเนฟไฟรต์เนี่ยจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือหยกอ่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเนฟไฟรต์เนี่ยได้รับความนิยมในการนำมาสลักพระพุทธรูปนะคะ กันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ เนื่องจากเขามีความเหนียวนะคะ ในการแกะสลักเนี่ยทำให้ลงเป็นลายเล็กๆนะคะ ละเอียดได้ดีกว่าหยกพม่า ส่วนหยกพม่านี่เขาจะเป็นหยกแข็งแต่ว่าเขาจะเปราะนะคะ เขาจะแกะหยกที่ลงรายละเอียดมากไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าจะเปราะง่ายนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หายสงสัยแล้วนะคะว่าพระแก้วมรกตอ่ะทำมาจากอะไร คราวนี้ถ้าไปกราบไหว้เราก็จะได้ความรู้กันไปแล้วนะคะว่าทำมาจากหยกเนฟไฟรต์นั่นเองสำหรับคลิปนี้โอปอขอลาไปก่อน ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ